อาจารย์บี ก็อย่างที่อาจารย์บีได้ได้กล่าวเมื่อต้นนะครับ ผมในฐานะเป็น เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ของหน่วยบริหารจัดการทุน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ของภายใต้เขาเรียกว่า คณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสกสว ภายใต้กระทรวงอวนะฮะ มันก็ชื่อมันยาว ที่มาที่ไปตรงนี้ครับว่า เมื่อ รัฐบาล โดยคณะกรรมการนโยบายท่องเที่ยวแห่งชาติ มีได้ประกาศให้พื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา เป็นเขตพัฒนาการท่องเที่ยว ตามพรบนโยบายท่องเที่ยวแห่งชาติ คือภาคใหญ่คือเหมือนที่อาจารย์บีบอกว่า มีจังหวัดสงขลา จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงสามจังหวัดลุ่มเขตพัฒนาการท่องเที่ยว นะครับ และก็อันที่สอง ก็มีการประกาศเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดย องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชน ได้ขีดวงเล็กๆในเขต ก็คือสิบห้าอำเภอ นะครับในสามจังหวัดก็คือสงขลาแปด พัทลุงห้า นครศรีธรรมราชคือสองคือชะอวดและก็หัวไซคือเป็นพื้นที่ที่มีเขตติดต่อกับเรื่องของทะเลสาบสงขลา นะครับเพราะฉะนั้น ใน คณะกรรมการหน่วยบริหารจัดการทุน นะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ได้หารือกับท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคือท่านปลัดอารัน นะครับเป็นท่านท่านเป็น บอร์ด ของก็เรียกว่าบปขอยู่ด้วยสมัยนั้น ผมก็ในฐานะเป็นรองผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับก็นั่งอยู่เป็นบอร์ดอยู่ นะครับและเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ ก็เราเห็นพ้องต้องกันว่า ในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวที่ คณะกรรมการนโยบายท่องเที่ยวแห่งชาติที่มีท่านรองนายกที่กำกับดูแลการท่องเที่ยวและก็ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเป็นเป็นเป็นฝ่ายเลขาอยู่เนี่ย เรามองว่า หลายๆเขตก่อนหน้านั้นเนี่ย เมื่อประกาศเขตไปแล้วเนี่ย ยังไม่มีที่ไหน นะครับทำเรื่องของแบรนด์แบรนด์ destination ด้านการท่องเที่ยวเลยนะครับเราลองดูเพราะฉะนั้นคราวนี้เราลองดูที่ว่าลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่ประกาศล่าสุด
อ่า
คู่กับ
เรียนว่า
พหุวัฒนธรรมชายแดนใต้
นั่นเป็นสตอรี่ไม่ได้
เราตรงเนี้ย นะครับเราน่าจะทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเพราะว่าไม่ได้เราไปแบบแรก
แบรนด์ ถ้าเรามองมองสองเรื่องเรื่องการท่องเที่ยว เรื่องแรกก็คือเรื่องของ supply side การพัฒนาสินค้าและบริการเรื่องที่สองก็ demand side เรื่องของการตลาดนะครับ ถ้าเราให้สินค้าเราเนี่ยมีแบรนด์ มันจะสามารถไปยกระดับคุณค่าแท้ ของของการท่องเที่ยวเราได้ อันนี้ก็เลยที่มาที่ไปนะครับก็เลยมีการหารือกันภายในว่าทำอย่างไรที่จะให้มีงานวิจัยออกมาสักชิ้น ที่เป็นเรื่องของ แผนปฏิบัติการสื่อสารแบรนด์การท่องเที่ยวลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาภาพใหญ่ไม่พอเราบอกว่ามันต้องมี sub brand ก็คือ เมือง ที่อยู่ในลุ่มน้ำอยู่ในทะเลสาบสงขลาตรงเนี้ย แต่ถ้าเป็นเมืองมันก็เล็กเกินไปเราก็เลยมองว่าทำอย่างไรให้มันเป็นย่าน เหมือนที่อาจารย์บีบอกเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นสงขลาก็อาจจะเป็นแทนที่จะพูดถึงเกาะยอจะพูดถึงเรื่องของสทิงพระก็เป็นเรื่องของคาบสมุทร ให้มันให้มันมันมันพื้นที่มันกว้างขึ้นไปหน่อยนะครับในส่วนพัทลุงก็เหมือนกันนะครับ ลำปำ แต่ไม่ใช่เฉพาะเทศบาลลำปำแต่ย่านตรงเนี้ยที่มีปากปลาพนังตุงเนี่ยตรงเนี้ย เป็นย่านตรงเนี้ยที่มีฐานทรัพยากรเขาเรียกว่ามีเรื่องราวที่ใกล้เคียงกันที่เล่าเรื่องกันได้ อันที่สามก็เหมือนที่อาจารย์บีพูดเมื่อกี้ว่าถ้าป่าพุควนเคลงมันต้องเชื่อมเวลาเราทำการท่องเที่ยวมันต้องเชื่อมกับทะเลน้อยนะให้เป็นให้เป็นย่านตรงนั้นเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถ้าเราคนอยู่ในการท่องเที่ยวเนี่ยมันตัวตัวเรียกว่าทั้งแอ่งทั้งแหล่ง มาบวกกันแล้วมันเป็นเส้นทางท่องเที่ยวมาสินค้าบริการเนี่ยเราเราจะยกระดับแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น ในกระบวนการงานวิจัยเนี่ย คราวนี้เราก็ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรเทิดชายช่วยบำรุง อดีตท่านเป็นคณบดีการท่องเที่ยวคณบดีการท่องเที่ยวที่นี่ได้ และสำคัญอาจารย์เนี่ย เป็นศาสตราจารย์คนแรกของวงการท่องเที่ยวและเป็นคน ปักใต้บ้านเรา คือคลุกคลีอยู่กับพื้นที่พอสมควรและรู้เรื่องท่องเที่ยว เพราะฉะนั้น มันก็เลยประจวบกับเหมาะกันว่าผมในฐานะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ด้วยและเป็นผู้อำนวยการททท.อยู่ในพื้นที่เนี่ยแปดปี นะครับก็ดูสงขลาสตูลดูนครพัทลุงตรังและไปขึ้นไปเป็นผู้บริหาร อยู่ทางททท.และอยู่สุดท้ายก็คือไปอยู่ที่อปท.นะครับ ก็มีความรู้สึกเห็นเห็นพ้องต้องกันว่าเออ พื้นที่ เราเราทำขับเคลื่อนการท่องเที่ยวลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ย ไม่ใช่ครั้งแรกนะ เราทำมา ต่อเนื่องแต่มันไม่มันไม่เขาเรียกว่ามันเป็นลุ่มลุ่มดอนดอนกันทุกที คราวนี้ลองดูที่ว่าถ้าระดับนโยบายระดับวิชาการระดับ ปฏิบัติเอาจริง ลองอีกสักยกสินะครับก็ก็นี่คือที่มาที่ไปตรงนี้เพราะนั้นเลยก็ย้ำกับอาจารย์ดร.เทิดชัยและคณะว่า นอกจากสัมภาษณ์เชิงลึกอาจารย์ไปรีวิว literature ตามกระบวนการของนักวิจัยแล้วเนี่ย ทำอย่างไรที่เราจะมีเวทีเล็กๆ ที่ฉันพี่ฉันน้องมาลังล้อมวงคุยกันว่า ถ้าเราอยากให้คนข้างนอกจดจำ เรา อันนี้คือคือเรื่องแบรนด์อัตลักษณ์ของเราเนี่ย เราอยากให้เขาจดจำเราเรื่องอะไรเหมือนผมยกตัวอย่างเช่นผม คุยที่ น่าน นะครับน่านเราบอกเป็นวิถีล้านนาตะวันออก มันชัดเลยแพร่น่านเนี่ยใช่เลย มันต่างกับล้านนาตะวันตก ลำพูน เชียงใหม่ อย่างชัดเจนอย่างเงี้ย เขา คนเขาจดจำเราแบบนั้น เนี่ยนั่นคือการสร้างแบรนด์ อัตลักษณ์ของแบรนด์รากของแบรนด์คือยังไงแต่ทั้งหมดของอาจารย์เนี่ยนะครับที่ที่มาพูดคุยกับพวกเราแล้วเนี่ยกระบวนการเนี้ยมันไม่จบแค่นี้ ฟังคนในพื้นที่ฟังนักท่องเที่ยวเราก็จะมีกระบวนการ ที่จะให้ ผู้ชำนาญการเรื่องแบรนด์ท่องเที่ยวระดับประเทศ เขามา วิเคราะห์มาสังเคราะห์ อีกกระบวนการหนึ่งซึ่งกว่าจะกระบวนการนี้จะจบก็คงใช้เวลาพอสมควรนะครับใช้เวลาพอสมควร ที่เรามั่นใจว่า มันใช่ แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันไม่มีอะไรสมบูรณ์สุดแต่เรามีจุดเริ่มต้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งสำคัญที่ที่ผมในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิที่จะต้องกำกับดูแลทุกกระบวนการของของงานวิจัยเนี่ยจนกว่าจะอาจารย์จะส่งมอบให้กับสกทวอย่างสมบูรณ์เนี่ยนะครับผมก็ต้องติดตามอย่างนี้กับกับท่านปลัดซึ่งท่านปลัดเนี่ยบางทีท่านก็ยังอยู่ตำแหน่งซึ่งผมเนี่ยอาจจะเกษียณแล้วมีเวลามากหน่อยนะครับก็กลับมาอยู่บ้านที่ที่ในที่หาดใหญ่ก็มีโอกาสมีเวลาที่จะติดตามลงลึกในรายละเอียดได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรพอเราได้แผนแล้วได้แบรนด์แล้ว หัวใจสำคัญคือกลไก ขับเคลื่อนแบรนด์ อันนี้แหละสำคัญที่สุดเพราะว่าผมติดตามเรื่องแผนพัฒนาการท่องเที่ยวเขตพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ยที่ไปไม่ถึงฝันเนี่ยนะครับ ผมถอดบทเรียนได้ทั้งหมดว่า กลไกการขับเคลื่อนแบรนด์มีปัญเอ้ยขับเคลื่อนแผนมีปัญหา ไอแบรนด์ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลยคู่ขนานกันไปว่าในขณะที่ ที่เราคุยกันวันนี้เรื่องแบรนด์แต่มันอาจจะมีประเด็นหนึ่งตอนท้ายๆว่าแล้วกลไกกับเคลื่อนแบรนด์เนี่ยในมุมของท่านท่านคิดว่าในพื้นที่ควรจะเป็น อะไรดีอย่างไรดีอันนี้คือจะได้เห็นภาพชัดว่าได้แบรนด์แล้วได้แผนแล้วได้มีกลไกการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นเวทีวันนี้ผมก็เลยอยากจะเชิญชวนว่าขอให้คุยกันแบบสบายๆไม่ต้องวิชาการมากนักและอีกอย่างหนึ่งวันนี้เรามี เรามีทั้งตัวแทนภาครัฐนะครับนักวิชาการเรามีตัวแทนชุมชนเรามีตัวแทนภาคเอกชนด้านการท่องเที่ยว ผมคิดว่าน่าจะ ครบในองค์ประกอบนะครับก็ก็ในลำดับต่อไปก็อยากจะ ต้อนรับนะครับต้อนรับและก็ขอบคุณท่านทั้งหลายที่ได้กรุณาเสียสละเวลามาร่วมคิดชวนคุยกันที่เราจะทำแผนปฏิบัติการการสื่อสารแบรนด์การท่องเที่ยวลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับและก็ขอให้เวทีนี้เนี่ยประสบความสำเร็จและก็ให้มีความเป็นกันเองนะครับ ในการนำเสนอข้อมูลแบบสบายๆกันนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกแต่มองในมุมของเราที่ในฐานะเราช่ำชองและก็อยู่คนอยู่ในพื้นที่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ